คนลาวมักเบิ่งช่อง TV ไทยบ่คนลาวมักดู TV ของคนไทยบ่มัก สบายดีพี่น้องชาวลาวแล้วก็พี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับก้ากันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก้าจะมาไขข้อข้องใจหรือว่าจะมาเว้าเรื่องอ่าที่หลายๆคนก็สงสัยเนาะว่า คนลาวมักเบิ่งช่อง TV ไทยบ่คนลาวมักดู TV ของคนไทยบ่มักดูช่องไทยบ่เนาะก็คือมื้อนี้ก้าจะมาตอบคำถามหรือว่ามาไขข้อข้องใจให้กับทุกคนเนาะก่อนชมคลิปอย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อ สำหรับข้อสงสัยหรือว่าอ่าข้อข้องใจที่หลายๆคนเนาะอ่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นก็ข้องใจเพิ่นก็เคยถามมาเนาะว่า คนลาวนั้นมักเบิ่งบ่เนาะ TV ช่องไทยเนาะอ่าก็คือมื้อนี้ก็จะตอบให้ทุกคนเนาะก็คือ คนลาว เบิ่งช่องไทยหรือว่าดู TV ของคนไทยอ่าเนาะและก็เบิ่งหลายกันเลยเลยเนาะอ่าเกือบทุกบ้านเกือบทุกครัวเรือนเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะก็คือข้อยเองเนาะอ่าข้อยการันตีจากข้อยเองก็คือข้อยมักเบิ่งช่องอ่าของคนไทยมักเบิ่งอ่า TV ของไทยเนาะอ่าโดยเฉพาะก็คือ หาเราจะเบิ่งอ่าหนังบ่เนาะละครบ่หรือว่าเพลงเราก็เบิ่งเนาะอ่าหรือข่าวสารหรือว่าข่าวกีฬาอิหยังต่างๆเนาะเราก็มักจะเบิ่งของคนไทยเนาะมักจะเบิ่งอ่าช่องของไทยเนาะอ่าสาเหตุที่เราเบิ่งเนาะสาเหตุที่เราเบิ่งก็ญ้อนว่า ลาวไทยเนาะอ่ามีภาษาและวัฒนธรรมที่คล้ายคือกันเนาะและก็ อ่าสามารถเว้าจาสื่อสารเข้าใจภาษากันและกันได้เนาะอ่าก็เลยว่าเป็นเหตุที่เรา ต้องเบิ่งอ่า TV ของไทยหรือว่าช่องของไทยเนาะ อาจเป็นญ้อนสาเหตุนี้ก็ได้เนาะที่เราเบิ่งอ่า TV ช่องไทยเนาะก็ญ้อนว่า ถ้าหากว่าเรา บ่เข้าใจในภาษาของประเทศนั้นบ่เข้าใจที่เขาเจ้าเว้า เราก็บ่รู้ว่าสิเบิ่งแนวใดเนาะอ่าเพราะว่า เราบ่เข้าใจนั่นเองอ่าก็คือเป็นหนึ่งสาเหตุเนาะก็คือแบบนี้นี่เองเนาะและบางคนก็ถามมาอีกว่า คนลาวมักเบิ่งบ่หนังต่างประเทศอย่างเช่นหนังจีนหนังเกาหลีหยังหนังญี่ปุ่นบ่หรือว่าหนังฝรั่งอังกฤษอิหยังต่างๆเนาะอ่าก็คือคำตอบอีกตัวนี้ก็คือมักเบิ่งอยู่เนาะแต่เป็นบางส่วนเนาะอ่าก็คือเขาจะเบิ่งอ่า เฉพาะแต่ผู้ที่เข้าใจเนาะอ่าแต่ส่วนหลายเขาเจ้าก็มักจะเบิ่งแต่แบบว่าหนังอ่าต่างประเทศเนาะที่อ่า คนไทยหรือว่าที่อ่าช่องไทยเนาะเพิ่นเอามาแปลเป็นอ่าซับภาษาไทยเนาะอ่าเพิ่นเอามาอ่าพากย์เป็นภาษาไทยเนาะอ่าส่วนหลายเขาจะจะเบิ่งแต่แบบนี้อีกเนาะอ่าแต่ถ้าจะให้เบิ่งอ่าหนังของต่างประเทศโดยตรงเว้าเป็นภาษาต่างประเทศฝรั่งอังกฤษเนาะก็คือเขาบ่มักเบิ่งเพราะว่าเขาบ่เข้าใจเนาะอ่าสาเหตุง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือญ้อนคนลาวเบิ่งหนังไทยก็ญ้อนว่าเราสามารถสื่อสารเข้าใจภาษากันเนาะอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็ญ้อนว่า TV อยู่ลาวช่องอยู่สปปลาวก็คือบ่ค่อยจะได้มีหนังหรือว่าเรื่องหนังละครอิหยังต่างๆออกมาเนาะสรุปง่ายๆก็คือคนลาวมักเบิ่ง TV ช่องไทยมักดู TV ของคนไทยแน่นอนเนาะทุกคนเนาะอ่าก็คือสรุปสั้นๆแบบนี้เนาะอ่าหรือว่าบางคนก็อาจจะว่าสาเหตุตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้เนาะอ่ามาฮอดนี้ข้อยก็จะขอจบคลิปเนาะทุกคนเนาะอ่าถ้าหากว่าผิดพลาดหรือเว้าอิหยังบ่ถูกบ่ต้องก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเนาะอ่าก่อนอ่าจบคลิปเนาะก็อย่าลืมเนาะทุกคนเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายขอขอบใจ